สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Citizen Zenshin Chronograph นะครับไทเทเนียมนะครับเรือนนี้จะเป็นระบบ Eco Drive นะครับหรือว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งในรุ่นนี้นะครับในหน้าตาแบบนี้ที่เป็น Chronograph เนี่ยนะครับจะเป็นแค่ในระบบแสงอาทิตย์เท่านั้นนะจะมีแค่นี้เลยนะครับจะไม่มีระบบ auto นะครับซึ่งเรือนที่ผ่านมาที่เรารีวิวในรูปแบบของ Zenshin ไปเนี่ยจะเป็น auto ทั้งหมดนะครับซึ่งเรือนนี้ก็จะเป็นระบบพลังงานแสงนะครับ Eco Drive คือพลังงานแสงนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเรือนนี้นะครับผมกล้าบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าเรือนนี้มันเป็นเรือนที่ใส่แล้วแบบคือหน้าตามันหล่อมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำดีไซน์ชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับ sub-dial ข้างในนะครับรวมถึงตัดขอบสีดำด้านในนะครับรวมถึงตัวเรือนตัวสายเนี่ยคืออยากจะบอกเลยว่ามันเหมาะกับการเป็น everyday watch เลยนะครับหรือว่าเป็นนาฬิกาที่เราสามารถใส่ได้ทุกวันเป็นประจำอย่างนั้นเลยนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยผมพาไปดูในสเปคตัวเรือนกันเร็วๆกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตตัว case size ตัวเรือนเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าเฮ้ยเรือนนี้มัน 42.5 เลยนะแล้วก็ความหนามันอยู่ประมาณ 12 มิลนะครับ lug to lug กลางสุดเนี่ยอยู่ประมาณ 49 นิดๆนะแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบมากก็คือในส่วนตัวน้ำหนักนะครับน้ำหนักยังไม่ตัดสายอยู่ประมาณ 102 กรัมนะครับแล้วก็เรือนนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง Caliber B620 นะครับก็จะเป็นอยู่ในตระกูลที่จับเวลาแล้วก็ใช้ กลไกที่เป็นพลังงานแสงนะครับ ซึ่งหลักการทำงานของพลังงานแสงเนี่ยอันเนี้ยผมต้องพูดทุกคลิปแล้วก็ต้องย้ำทุกคลิปนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันมีบางคนที่เข้าใจผิดกันมากๆเลยนะครับอย่างเราดูสเปคเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเก็บพลังงานได้6เดือน8เดือนนะครับนี่ผมพูดแบบเหมารวมทุกๆเรือนทุกๆรุ่นของนาฬิกาที่เป็นระบบพลังงานแสงทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบอนาล็อกระบบดิจิตอลต่างๆที่เรามีกันด้วยนะครับผมพูดเหมารวมหมดเลยนะคือมันต้องใส่นะครับให้มันมาโดนแสงบ้างละนะครับสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมขอเลยต่ำๆเนี่ยขอมีสัก 3-4 วันนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยการรับแสงหรือว่าแผงรับแสงเนี่ยหรือว่าตัวเก็บประจุเนี่ยมันจะเสื่อมได้นะครับ โดยเฉพาะที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเป็น limited ด้วยหรือว่าเป็นเรือนที่เราแบบอยากเก็บเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดอยากเก็บต้องเอาออกให้เขาโดนแสงบ้างนะครับอย่าเก็บไว้ในกล่องแบบนอนยาวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิด ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้องการนาฬิกาเรือนเดียวจบแล้วก็มีนาฬิกาไม่เยอะอย่างเงี้ยนะครับระบบแสงก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่น่าใส่มากๆแล้วก็ใช้ดีมากๆด้วยนะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจอย่างที่ผมบอกนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องระบบนิดหนึ่งนะครับ เราไปดูในหน้าปัดของเขากันนะครับ สาเหตุที่มันทำให้มันหล่อนะครับเนื่องจากมันเป็นระบบ chronograph นี่แหละมันจะมีปุ่มหรือว่ามันมีฟังก์ชันตัวรูปทรงหน้าตาเนี่ยมันดูซับซ้อนเนาะไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดในตำแหน่งบนตำแหน่งล่างนะตัว start stop นะครับรวมถึงในตำแหน่งตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็เป็นระบบเม็ดมะยมนะครับซึ่งเม็ดตัวนี้นะครับก็ดึงได้ปกตินะครับไม่มีเม็ดเกลียวแต่อย่างใดนะครับเวลาเราดึงมา1ล็อกแรกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการตั้งตัววันที่นะครับเป็นการหมุนลงนะครับก็เป็นการตั้งตัววันที่นะครับ แล้วก็พอเราดึงอีกหนึ่งล็อกเนี่ยนะครับตัวเข็มวินาทีของเขาเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่ง6นาฬิกานะครับ sub dial ตัวด้านล่างสุดเนี่ยนะครับพอเราดึงแบบเม็ดออกมาสุดเนี่ยมันก็จะเป็นการให้เข็มวินาทีใช่ไหมครับ แล้วก็ทุกอย่างก็จะหยุดหมดเลยนะครับเข็มวินาทีของเขาจะอยู่ในตำแหน่ง6นาฬิกานะเข็มวินาทีที่เพื่อนๆเห็นตัวยาวสุดตัวนี้นะครับไม่ใช่เข็มวินาทีนะครับอันนี้จะเป็นเข็มจับเวลาซึ่งระบบ chronograph จะเป็นอย่างนี้เกือบแบบ 95% เลยแต่มันก็ยังมีพอมแพมแบบหลงเล็ดลอดมาบ้างบางแบรนด์ที่เราอาจจะตกใจนิดนึงแบบเขาให้ตัวเข็มจับเวลามาอยู่ในวงเล็กก็มีเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเข็มจับเวลาจะเป็นเข็มใหญ่นะครับ พอเรากดเข้าไปสุดนะครับไม่มีเม็ดเกลียวตัวเข็มวินาทีเขาก็จะเริ่มเดินนะครับ เราใช้ฟังก์ชันจับเวลานะครับเราก็กดข้างบน1ครั้งนะครับ ตัวเข็มจับเวลาเขาก็จะเริ่มเดินนะครับ คือมันทำหน้าปัดออกมาเป็นสีขาวอะแล้วก็ตัดขอบเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมี sub dial ข้างในที่จะออกแนวแบบเป็นสีแบบแผงโซล่านะครับออกแนวม่วงๆดำๆหน่อยทึมๆหน่อยนึงเทาๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวขีดต่างๆก็ไม่หายไปหมดนะครับแล้วก็มีการซ่อนวันที่ในตำแหน่ง4นาฬิกามาประมาณนี้ก็ทำให้ฟังก์ชันการทำงานเนี่ยมันครบถ้วนมากๆนะครับแล้วก็ในที่มืดของเรือนนี้ก็แน่นอนแหละนะครับนาฬิกาทรงแบบวินเทจสปอร์ตแบบนี้นะครับก็พอเห็น ที่แสงน้อยได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับจะดีกว่าพวกนาฬิกาเดรสหรือนาฬิกาที่แบบใส่แบบข้อมือเด่นๆนะครับที่จะไม่ค่อยเน้น lume เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว lume ของเขานะครับ พอเราอยากจะหยุดตัวเข็มจับเวลานะครับถ้าเกิด ก่อนที่เราจะหยุดเนี่ยเราไปดูฟังก์ชันของนิดนึงนะครับถ้าเข็มจับเวลาเนี่ยถึงเลข12เมื่อไหร่เนี่ยนะครับในตำแหน่งซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับเขาจะขยับ1ขีด เห็นไหมครับขยับ1ขีดนะครับซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตตัวขีดดูเนี่ยมันจะเป็นขีดแบบซอยย่อยมากๆเลยนะครับก็ซอยย่อยทั้งหมด60ขีดแบบย่อยๆเลยนะครับก็หมายถึงว่ามันสามารถจับเวลาได้อยู่ที่60เลยนะครับ60นาทีเลยทีเดียวนะครับ หรือประมาณ1ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนเข็มเล็กฝั่งช่อง sub dial ด้านขวามือเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นเข็ม จับเวลาหรือว่าทำหน้าที่อะไรนะครับมันเป็นหน้าที่บอก AM PM นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิดเรากดปิดตัวเข็มเนี่ย จับเวลาให้มันหยุดก่อนแล้วก็ reset นะครับให้มันกลับตำแหน่ง12ปุ๊บเนี่ยเราลองมาปรับตัวเข็มชั่วโมงดูนะครับ เพื่อลองสังเกตดูนะครับไอตัว sub dial ฝั่งขวามือเนี่ยนะครับมันก็จะขยับตามเลยนะครับตามเม็ดที่เราหมุนเลยนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ คล้ายๆว่ามันจะมีฟังก์ชันแบบ AM PM หรือว่า Sun and Moon บอกในวงเล็กๆอย่างนี้ก็ว่าได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราลองดูนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ เริ่มเข้าในตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับเราจะดูได้ไงว่าตำแหน่งนี้มันเที่ยงหรือว่ามันเป็นเที่ยงคืนนะครับให้เอื้อมตาไปมองในตำแหน่งวงขวามือเนี่ยครับมันชี้เลข 12 แน่นอนเลยนะครับก็คือเป็นช่วงเที่ยงวันช่วงเที่ยงวันไอตัววันที่ก็จะไม่เปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ใช้งานง่ายๆดูเวลาง่ายๆนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือฟังก์ชันของเขานะครับเรามาดูตัวเรือนกันบ้าง ตัวเรือนเนี่ยก็ถอดแบบออกมาจาก Zenshin เลยนะครับ 60 ก็ตามนะครับ หรือว่าเป็น Zenshin ตัวแรกก็ตามนะครับ ซึ่งตัวเรือนขอบเนี่ยก็จะเป็นการขัดเงาเหมือนกันกับตัว Zenshin ตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นฝาเกลียวแต่มันจะไม่โชว์กลไกเหมือนระบบ auto นะครับ ก็จะปิดทึบ ตัวสายเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตก็จะเป็นแบบ Integrate Bracelet เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดเรา ไปดูด้านฝาหลังด้านหลังเนี่ยนะครับ ตัวสายที่ติดกับตัวเรือนเนี่ยก็จะไม่มีในส่วนของตัวสลักหรือว่า มีในส่วนของตัว Easy Clip หรือว่าอะไรออกมาให้เห็นเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันคือ Integrate Bracelet จริงๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีในหลายแบรนด์นะครับ อย่างพวก PRX อย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำมาแบบนี้แหละ แต่ว่าในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ย ตัวสลักเนี่ย มันก็จะมีให้เราบีบดึงออกได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นสลักเสียบแบบเส้นเดียวจบเลยนะครับ อันเนี้ยเราจะเรียกว่า Integrate Bracelet เลยจริงๆนะครับ แล้วก็การขัดตัวเรือนตัวสายเนี่ยเพื่อเราสังเกตดู อันเนี้ยคือไทเทเนียมนะ แต่เราดูผ่านๆนะดูเผินๆนะมันไม่เหมือนไทเทเนียมเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าในยุคนี้เนาะไทเทเนียมมันก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้แบบ แวววาวแบบเหมือน stainless steel เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ Zenshin น่าสนใจนะ เพราะมันเป็นไทเทเนียม คือคู่แข่งในระดับเดียวกันเนี่ยมันไม่มีในรูปแบบไทเทเนียมนะครับ มันเลยทำให้เราตัดสินใจง่ายมาก ถ้าเกิดเราอยากได้นาฬิกาที่ใส่เบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คนที่แพ้สเตนเลสอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเลือกพวก เรือนพวกนี้ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงตัวข้อสายต่างๆนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบลู่ลงมานะครับ ส่วนตัวบานพับเนี่ยก็จะมีลักษณะเดิมนะครับ เป็นแบบบีบนะครับ ตัวบานพับก็จะ เป็นแบบในรูปแบบของ Zenshin ตัวปกตินะครับ ยังจะไม่ใช่ในรูปแบบของ Zenshin 60 นะ ถ้าเป็นในรูปแบบของ Zenshin 60 ที่เราดูรีวิวไปเนี่ย บานพับของเขาเนี่ยจะดูค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมเลยนะครับ จะดูหรูเลยนะครับ แต่อันเนี้ยก็จะเป็นบานพับแบบไทเทเนียมแบบตุนๆสีไทเทเนียมออกมาแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในรูปแบบของสีเขียวที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเทียบกันด้วยนะครับ ลักษณะหน้าปัดก็ยังคงไว้เหมือนเดิมกับตัวสีขาวนะ จะเป็นการแบบหน้าปัดก็จะแบบออกแนวแบบหยาบๆ เป็นลายหญ้า เป็นลายพ่นทรายแบบเห็นลวดลายเส้นสายค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ก็สวยดีเนาะ เหมือนลายแบบผลึกน้ำแข็งนะครับ เป็นลายพื้นดินอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นลายแบบ พื้นผิวดวงจันทร์ก็ได้นะ ซึ่งลายแบบนี้มันจะออกแนวแบบลักษณะก้ำกึ่งเนาะอยู่ในสปอร์ตกับ field watch นะครับ แต่เรือนเนี้ยบอกเลย อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับ มันหล่อจัดจริงๆนะครับ เพื่อนๆจะใส่ใช้งานไม่ว่าจะเป็นในลุคไหนเนี่ย เรือนนี้เอาอยู่หมดเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะ เหมาะกับเป็นนาฬิกาที่ใส่ทุกวันจริงๆนะครับ รวมถึงตัวเรือนที่ทำออกมาจากไทเทเนียมน้ำหนักเบานะครับ ฟังก์ชันการทำงานที่ต้องการแสงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากใส่นาฬิกาเรือนเดียวจบมากๆนะครับ อันนี้ก็คือบนข้อมือของผมนะครับผมจะทาบให้ดูนะ 6.3 นิ้วบนข้อมือของผมนะครับกับนาฬิกา case size 42.5 ถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับถ้าพูดถึงใน case size 42.5 ถ้าเกิดเราเทียบกับในแบรนด์อื่นๆนะถ้าเป็น 42 เหมือนกันอย่างนี้นะครับ lug to lug มันจะต้องกลางกว่า 50 แน่นอน ประมาณ 51 52 แต่พอมันเป็นเรือนนี้นะครับมันจะค่อนข้างกระชับคนที่ข้อมือเล็กก็ยังจะสามารถรู้สึกว่าเรือนนี้มันจะไม่ได้ล้นมากมายหรือว่ากลางมากมายเท่าไหร่นะครับ มันก็เหมาะกับคนไทยบ้านเราหรือว่าในแถบแบบคนข้อมือไม่ได้ใหญ่มากอยู่ราวๆแบบ6นิ้ว6นิ้วครึ่งโดยประมาณนี้นะครับ หรือแบบคุณสุภาพสตรีที่อยากได้นาฬิกาดูแบบทะมัดทะแมงหน่อยดูสปอร์ตหน่อยนะครับ Zenshin ตัว Chronograph เพื่อนๆก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของทั้ง2เรือนนะครับที่ผมหยิบมาวันนี้ก็คือในรูปแบบของสีขาวนะครับหรือว่าแพนด้าเนาะ ตัวนี้แล้วก็อีกเรือนหนึ่งก็จะเป็นในรูปแบบของสีเขียวนั่นเองนะครับซึ่งในคอลเลคชันนี้นะจริงๆมันจะมีหลากหลายสีมากกว่านี้นะแต่หลักๆเนี่ยเข้าไทยจะเข้าอยู่ประมาณ2สีนี้นะครับ ใครที่ชอบในรูปแบบโซล่าพลังงานแสงนะครับอยากได้เรือนเดียวที่แบบว่าเฮ้ยไม่ต้องมาตั้งเวลาบ่อยๆนะครับนาฬิกาเดินตรงแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับต้องเอาออกมาอย่าให้อยู่ในกล่องอยู่ในที่เก็บนะครับให้มันโดนแสงห้องแสงไฟบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจเรือนนี้สามารถทำรายการผ่านทางลิงก์ได้ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอยากสอบถามเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยหรือว่าจะโทรมาจะแอด Line ร้านมาได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ